อืม
ศอบต.ก็เลยลงพื้นที่ค่ะไปพูดคุยเพื่อเคาะมาตรการเคาะประเด็นในการที่จะมาพูดคุยว่ากลับมาที่ประเทศไทยทางศอบต.เองในฐานะที่เป็นหน่วยงานพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยจะเอาประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาดำเนินการหาแนวทางกันอย่างไร
ครับ อืม อืม ครับผม
จนเป็นเรื่องเป็นที่มาของการหารือนะคะ
อืม
กับ อัครราชทูตค่ะที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานนะคะเพื่อช่วยแรงงานไทยร้านต้มยำกุ้งในประเทศมาเลเซียค่ะหลังจากที่ศอ.บต.พบถึงปัญหาหลายด้านด้วยกันถ้าพูดถึงปัญหาที่เคาะแล้วก็พูดคุยกันนะคะนั่นก็คือ
ครับ อา ครับ
1. แรงงานที่เข้ามาทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายจะต้องมี work permit ซึ่งกลุ่มนี้จะขอขยายหลักเกณฑ์ในด้านอายุของผู้ที่ขอ
อืม
work permit นะคะจากอายุเดิมไม่เกิน
อืม
45 ปี
อืม
เป็นไม่เกิน 60 ปี นี่คือข้อที่ 1
คือกลุ่มนี้นี่ยังไงยังไงเขาอยู่ในประเทศมาเลเซียอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วเพียงแต่อายุของ
ค่ะ ค่ะ การอนุญาต
มี การอนุญาต
ค่ะ
ไม่ถึง 45 ปีไม่เกิน
ค่ะ
45 ปีนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทางผู้ประกอบการร้านต้มยำกุ้งนี่ก็อยากจะให้ยืดอายุหน่อย
ค่ะ อือหือ
จาก 45 ไปถึง 60 ปี
ใช่ค่ะ
นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับทางศบตก็ไปร่วมพูดคุยกับทางสถานเอกอัครราชทูต
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ในใช่ค่ะประเด็นที่2นั่นก็คือเรื่องของแรงงานที่เข้ามาทำงานโดยใช้พาสปอร์ตแต่ไม่มี
อันนี้คือประเด็นที่1 ครับ อืม
work permit แล้วก็ยังคงกลับมาขออนุญาตวีซ่าท่องเที่ยวทุกเดือน
ครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่
ใช่
นะครับผมพอถึงปลายเดือนปุ๊บก็มาจ๊อบพาสปอร์ต
อือหือ
ที่ด่านพรมแดน
ค่ะ
อ่า
แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือแรงงานที่เข้าไปทำงานโดยใช้ border pass
Border Pass อืม
ซึ่งอนุญาตเพียงแค่รัฐชายแดนแต่เดินทางไปทำงานอยู่ในทุกแห่งของประเทศมาเลเซียและยังคงกลับมาขออนุญาตวีซ่าท่องเที่ยวทุกเดือนอันนี้ก็ถือว่าถ้ายังทำอย่างนี้เนี่ยอันนี้เป็นกรณีที่ผิดกฎหมายใช่ไหมคะ
อืม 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 อา ครับผมคือ Border Pass นี่เขาอนุญาตเฉพาะไปที่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยไม่เกิน
ค่ะ
25 กิโลตามแนวชายแดนนะครับ
อือหือค่ะ
ก็เพื่อไปเยี่ยมญาติหรือว่าไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าอย่างที่ในอำเภอตากใบหรือว่าอำเภอสุไหงโกลกอำเภอแว้งเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปถึงยัง แถว อำเภอ โกตาบารู
ค่ะ
ไปช้อปปิ้งประมาณนี้พอที่จะอนุโลมได้แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้
อือหือค่ะ
Border Pass นี่เข้าไปทำงานไปประกอบอาชีพอันนี้ไม่ได้ไม่ถูกต้องตามกฎหมายของประเทศมาเลเซียอยู่แล้ว
อือหือ ค่ะ ค่ะแล้วก็มีเรื่องของการแรงงานที่เข้าไปทำงานโดยใช้พาสปอร์ตหรือ
อา
border pass นะคะเดินทางไปทำงานอยู่ในทุกรัฐของประเทศมาเลเซียโดยไม่กลับมาขออนุญาตวีซ่าท่องเที่ยวทุกเดือนปล่อยให้กลายเป็นว่าอายุมันเกินมัน
อืม ครับ อืม
over
ครับผม
มันเกินการอยู่ที่นั่นแล้วนะคะจริงๆแล้วนั่นก็คือส่วนของการผิดกฎหมายเช่นเดียวกันแล้วก็ห
อา ครับผม อืมั
วข้อที่พูดถึงก็คืออีกเรื่องนึงเรื่องแรงงานที่เดินทางไปทำงานอยู่ที่ทุกรัฐของประเทศมาเลเซียโดยไม่มีทั้งพาสปอร์ตก็ไม่มี
ครับ
border pass ก็ไม่มีอันนี้
อย่างที่บอกเมื่อสักครู่
ก็ยิ่งผิดกฎหมายเข้าไปอีก
ครับผม
ค่ะ
ต้องไปอยู่แบบหลบๆซ่อนๆโดยเฉพาะคนก็มีนะครับก็คนที่ไม่มีหนังสือเดินทางหรือว่าไม่มี
อืม
Border Pass ในส่วนมากเขาจะไปทำงานในป่า
ค่ะ
นะครับไปเก็บผลปาล์มนะครับผมไปกรีดยางเพราะว่าอาจจะ
อือฮึ ค่ะ
ไม่ผ่านสายตาของเจ้าหน้าที่นะครับผม
อืม